สวัสดีเอริก
สวัสดีครับ
Good morgon
Ja, morgon, morgon.
เช้านี้ลุงคัดลูกแดง เช้านี้ลุงคัดลูกสีแดง คัดลูก lingon พี่น้อง นี่เดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกชายสิบลิตร เดี๋ยวบ่ายเราจะไปหาลูกชายกัน วิธีที่โรบิน
Ja.
อะไรบอ
Ja, det är jättebra.
อันนี้เป็นลูกสีแดงที่เอาไว้ทำแยมมาอร่อย เอาไปตำส้มตำก็อร่อยพี่น้อง มันก็จะเปรี้ยวๆฝาดๆเนาะ สู้ลูกที่มันเสียๆเราก็เอาทิ้งไป เห็นปะ
Ja.
Är du duktig? Jag älskar dig.
Jag älskar dig också. Du like much.
Ja, Kamala Harris fick mycket understöd i, i att möta Trumps kritik här.
Mm.
Men jag funderar på